สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ พระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เรามาดูรายละเอียดของ พระพิฆเนศ พิมพ์นี้กันเลยครับ เบื้องต้นครับเราดูจาก พุทธลักษณะ รูปแบบพิมพ์ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง เป็นขนาดบูชาตั้งโต๊ะ ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆดูเนื้อหากันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่ใบหน้า ที่ดวงตา เราจะเห็นเมตตา คมชัด ด้านซ้ายและด้านขวา ช่วงงวงช้าง จะนูนเด่น การออกแบบ ซอกจะลึก งาช้าง จะโดดเด่น ด้านบนที่เสียที่สวมมงกุฎ จะลึก คมชัดมาก ด้านบน จะเป็นเหลี่ยมเป็นหมุด ด้านบนจะเป็นรัศมี ปลายแหลม ดูความละเอียดอ่อนของศิลป์ ความเรียบร้อยของเนื้องาน ต่อจากนั้นเรามาดู ช่วงแขน จะล่ำ ซอกเล็บ ซอกมือ ซอกนิ้ว จะลึกและคมชัด เป็นมิติ มืออีกหนึ่งด้าน จะเป็นปางประทานพร ช่วงขา การตกแต่งชุด จะสวยงาม มือด้านนี้จะถือ ดอกบัว ความคมชัด มือด้านขวา จะถือเชือก ด้านใต้ฐาน จะเป็นบัว กลีบจะคมชัดมาก ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง เนื้อโลหะ จะจับตัวเข้ารูปได้บ้างไม่ได้บ้าง อยู่ที่กระแส ด้านหลังที่เราเห็น จะเป็นลำตัวของงู แผ่มาด้านหน้า ความละเอียดอ่อน แต่ละจุด ความเรียบร้อยของงาน เนื้อโลหะ สำหรับการบูชา ตั้งโต๊ะ ควรตั้งแยกกับพระพุทธรูป พระบูชา พระเกจิคณาจารย์หรือเหรียญ พระเครื่อง ควรตั้งแยกโต๊ะมาอีกหนึ่งส่วน หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ในการลักษณะบูชาพระพิฆเนศจะมีกำยาน กล้วยน้ำว้า อ้อย ข้าวตอก ดอกดาวเรือง หรือเป็นพวงมาลัยดาวเรือง น้ำเปล่า สุดแท้แต่ที่เราพอจะหาได้มาถวาย ที่สำคัญคือ น้ำเปล่า หนึ่งแก้ว มิควรให้ขาด พระคาถาบูชาพระพิฆเนศ โดยตั้งนะโมสามจบ ตามด้วยว่า โอมศรีคเนสายะนมหา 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 ห้าจบ ตามด้วย ชื่อของเรา นามสกุลของเรา บ้านเลขที่ของเราที่เราอยู่ จังหวัดที่เราอยู่ ต่อจากนั้นเราสามารถอธิษฐาน เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเราและครอบครัว พุทธคุณจะโดดเด่นเรื่อง สำเร็จในอาชีพการงาน ความเจริญก้าวหน้าให้กับตัวเรา และโชคลาภ ปรางนี้เป็นปางประทานพร ปรางสมหวัง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ